งดงามมาก ลูกสาวนักแสดงดังควงหนุ่มนอกวงการวิวาหวานสุดเรียบง่าย เป็นฝั่งเป็นฝาอีกคนแล้วสำหรับจินนี่จุฑาภักดิ์ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงชื่อดังใหญ่ ฝันดีจรรยาธนากรกับคุณแม่ดีกรีนางงามโดยเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2566 น้องจินี่พร้อมเจ้าบ่าวและครอบครัวของทั้งสองฝ่ายได้เข้าประตูวิวาห์แบบเรียบง่าย เจ้าสาวสวมใส่ชุดไทยสวยสง่าและเจ้าบ่าวสวมใส่สูทเข้าทำบุญที่วันราชบพิตร หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเพื่อนพ้องเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับคู่บ่าว สาวกันมากมายอาทิยินดีด้วยนะจ๊ะสวยมากน่ารักมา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 กสร้างครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขมากๆน้องจิน ยินดีด้วยอีกรอบนะคะน้องจิน Congratulation นากะคนสวยของป้า ยินดีด้วยนะคะสวยหล่อเหมาะสมกันมากค่ะจินนี่ยินดีด้วยที่สุดเด้ยินดีด้วยนะคะน้องจินทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ